สวัสดีครับวันนี้เราได้อุปกรณ์สำหรับ เขาเล่นพวกสายพกพานะครับ สายด่วนนี่ก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ตกปลาครับ ตัวนี้ผมได้มาชุดนี้ไม่ถึงพันนะ ผมบอกงี้เลย ได้น่าจะประมาณ900มั้ง800 900เนี่ยแหละแต่ว่าคุณจะต้องไปซื้อในแอป Temu นะแต่ว่าคุณซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้แต่ว่าราคามันจะแพงกว่า แต่ถ้าเป็นพวกแอป Temu อ่ะมันจะได้ราคาที่ถูกหน่อยครับถูกจริงนะ นี่ โดยอุปกรณ์ที่เราได้มาก็นี่อันนี้มาเป็น packing อย่างนี้เลยนะจาก Temu ครับ ก็คือสั่งของแล้วก็รอประมาณ1สัปดาห์ครับแล้วมันก็จะส่งมาให้ ตัวนี้จะเป็นคันสไลด์นี่อุปกรณ์สายล่า นี่เป็นชุดคันเบ็ดแบบอะไรวะ รอกเบสนะครับ ไม่ใช่แบบรอกสปินนะนี่แต่ว่าจะเป็นสายเป็นแบบว่า คันสไลด์อ่ะนี่มาเป็นแบบคันสไลด์ ตัวนี้ผมได้มา300กว่าบาทนะประมาณ340บาทตัวนี้ครับ นี่ยี่ห้อออร่าใช่ป่าวะอ่านว่าออร่าป่ะ ออร่าอย่างกับลำโพงเลยอย่างกับลำโพงบลูทูธเลยเพิ่งได้มาใหม่ครับตัวนี้จะเป็นคันสปินนะ ยืดได้ชักได้ครับนี่มันจะมีไอ้ที่แง่งๆตรงนี้นะคันสปินส่วนตัวรอกครับนี่ Seasir Cast X Z XZ ป่าวะหรือ X2 วะเนี่ยน่าจะตัว Z นะคล้ายๆดราก้อนบอล Z ตัวนี้ได้มาอยู่ประมาณ400ครับ430บาท นี่ตัวนี้430บาทพร้อมส่งนะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบางคนกดได้300กว่าบาทเองแต่ว่าผมได้400ประมาณ430บาทนี่ แกะมาตัวเล็กนี่ครับ ผมใช้ไม่เป็นนะผมบอกไว้ตรงนี้เลย ผมไม่เคยใช้รอกเบสครับ ก็มันก็จะแถมคู่มือมาให้ด้วยแล้วก็นี่ดีนะ ตัวนี้ แถมคู่มือมาให้เวลาเผื่อเราอยากจะรื้อ แต่ว่าอุปกรณ์มันเยอะยิบหายเลยถ้าไม่มีคู่มือนี้ชิบหายเลยแหละรื้อออกมาประกอบคืนไม่ได้นะนี่ ดูดิอุปกรณ์มันเป็น100ตัวเลย102ตัวครับ อะไรมั่งก็ไม่รู้นี่ อุปกรณ์มันแล้วก็มีคู่มือให้อีกอันหนึ่งวิธีการใช้งานครับ อันนี้ผมใช้ไม่เป็นจริงๆนะเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาหาข้อมูลก่อน แต่ว่าผมว่าจะไปล่าไอช่อนชุดเหยื่อปลอมนี่ ส่วนตัวนี้ของแต่ง <laughs> ของแต่งไร่เบาครับอุปกรณ์ไร่เบา สำหรับคนที่อยากจะแต่งครับนี่แคปราคาร์บอนนะครับ เป็นมือหมุนคาร์บอนนะครับน้ำหนักเบาครับ เบาเบาเลยแล้วก็มีสกรูให้ตัวนี้อีกประมาณ130บาทนี่ แถมตัวล็อกอะไรมาให้ด้วยครับ นี่ น่าจะใส่กันได้มั้ง นี่มาดูตัวงานกันดีกว่า ตัวงานสวยเลยครับตัวนี้ นี่ เล็กนิดเดียวเองนะ มันบอกว่ารองรับ 9 กิโลอะไรของมันก็ไม่รู้ ตอนแรกผมก็ไปถามในกลุ่มหรอกว่าผมไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะว่าผมมือใหม่ไงกับตัวรอกเบสอะเนี่ย Cat XZ อะไรของมันอะเนี่ย ตัวนี้เห็นมันมีเขียนอยู่ 9 กิโลด้วย 9 กิโล ผมเห็นเขียนแวบๆอยู่ ตรงนี้ 9 กิโลตรงไหนวะ จำไม่ได้หาไม่เจอ แต่ว่าใต้นี้มันมีเขียนว่าเป็น แบริ่งมี 6 แบริ่งบวก 1 นะ นี่ 6 แบริ่งบวก 1 นี่ไง ตัวนี้เห็นปะ9 กิโลแม็กเด็ก ก็ตัวนี้ก็จะมีปรับ อะไรของมันก็ไม่รู้ ใช้งานยังไงก็ไม่รู้ พอดีผมถนัดขวาครับ ก็เลยซื้อแบบมือขวามา ซื้อแบบเป็นแบบมือขวามาครับ นี่ก็เดี๋ยวจะหมุนนี้เบาๆรื่นๆโอเคเดี๋ยวเราประกอบไอ้ตัวนี้กันก่อน เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูว่าแต่ละอย่างมันหนักอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เราเอาตาชั่งมาเทียบกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตาชั่งดิจิตอลตัวเล็ก หน่วยก็จะเป็นกรัมอยู่นะ เดี๋ยวเราลองชั่งตัวนี้ดูก่อน ว่าหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตัวคันหนักอยู่ที่100 กรัมเองนะ เบามากครับ นี่นะ อันนี้อยู่ที่106 กรัมครับ ตัวนี้ยังไม่แกะยังอะไรนะ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อีก180 กรัมครับ นี่เบาอยู่นะ ส่วนแขนมันนี่เท่าไหร่เอง 16 กรัมนะ <laughs> เบามากครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแขนมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ประกอบให้พวกคุณดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็วิธีไขน่าจะไขงี้มั้งไม่เป็นเหมือนกันนะ ผมก็มือใหม่กับพวกคุณนี่แหละ ไขดูแล้วกัน เราจะมาไล่เบาตัวรอกเรา ว่ามันจะลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ ผมเห็นคนอื่นเขาซื้อกันครับ แล้วมันดูเท่ดิ ก็เลยเอามั่งครับ เปลี่ยนมั่ง แต่ว่าถอดยังไงวะเนี่ย ไอ้นี่ต้องใช้ประแจไขด้วยเหรอ ไขไงวะ เออว่ะ เป็นเกลียวหรือเปล่าวะ ไขไงครับเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ตรงนี้มันหมุนอย่างนี้อะไรได้วะเนี่ย คืออะไรวะ <laughs> ใช้ไม่เป็น อันนี้ทำไมมันคืออะไรครับ พอจะรู้ไหม เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อน เดี๋ยวหาวิธีแกะแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เจอวิธีไขละ ไขสกรูมันออกเนาะ แล้วก็ผมเอาเบอร์10นะ เบอร์10มาไข แต่ว่าผมกลัวมันจะเป็นรอยก็ save มันสักหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นหัวเหมือนเป็นอลูมิเนียมอ่ะ ก็ save มันสักหน่อยกันมันลอย นี่ ก็ไขมันออกมางี้ นี่ แล้วมันมีสปริงหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันมีสปริงด้วยครับ นี่มีสปริงอยู่นะ นี่แกะออกมาเดี๋ยวไขคืนก่อนอยากชั่งน้ำหนักมันก่อน ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่ผมจะเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ซื้อมาต้อง100ไขคืนไปก่อนนะก็คือไอ้ตัวนี้หนักเท่าไหร่นะ ผมเปลี่ยนเพื่อว่าความเท่เฉยๆอะนี่ ของเดิมมันนะ ของเดิมนี่มันก็ไม่ได้หนักอะไรเลย นี่21 กรัมครับของเดิมแต่ด้วยความเท่ของผมอยากจะให้มันไล่เบาก็ เอามาใส่ดูครับ16 กรัมครับ <laughs> ลงมาแค่ประมาณ4 กรัม 5 กรัมเองก็คือน้ำหนักเบาลง5 กรัมครับตัวนี้ แต่ด้วยความเท่ครับโดยเพื่อความเท่เราก็ต้องยอมหน่อยเนาะ จะได้ดูว่าโอ้มันคาร์บอนว่ะ <laughs> เนาะนี่ข้อแตกต่างของมันตัวแขนมันอย่างเดียวนะ ส่วนไอ้ที่หมุนๆนี่อันนี้หมุนก็ลื่นอยู่นะนี่ อันนี้ลื่นอยู่นะแต่คุณดูตัวนี้คุณว่ามันลื่นไหมนี่ไม่ได้ลื่นอะไรกว่ากันเลยดิ นี่เหมือนกันแหละ ถ้าจะให้เท่กว่านี้ต้องเป็นลูกปืนครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะเอาแค่นี้พอ เฮ้ยแล้วมันมีแถมอะไรให้อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องใส่แกนกลางข้างในมัน เดี๋ยวเราประกอบคืนแล้วประกอบแล้วครับ อุตส่าห์ซื้อมาก็ต้องประกอบน้อย ตอนแรกว่าจะเอาสีแดงครับดันหมดแต่ได้ ตอนสั่งมันหมดครับ นี่ อ้าว อ๋อมันสงสัยมันสำหรับบางรุ่นที่หลวมมั้งให้ใส่ตัวนี้ไปด้วย แต่อันนี้มัน ไม่หลวมไง ก็เลยใส่ตัวนี้ได้นี่ แสดงว่ามันมีหลายรุ่นครับ อันนี้ไม่ต้องใส่มันนะสำหรับบางรุ่น นี่แล้วก็ล็อกมัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เอ็นเลย เดี๋ยวไขแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับประกอบเรียบร้อยแล้วนี่ทีนี้ก็จะได้ ดูเป็นแบบว่ามืออาชีพหน่อยเนาะ ได้ดูเท่ๆหน่อยครับนี่ ส่วนการหมุนมันลื่นปื๊ดอยู่แล้วแหละเนี่ยมันลื่นปื๊ดอยู่แล้วเพราะมันยังไม่มีเอ็น มันก็เลยลื่นปื๊ดแต่ผมยังใช้ไม่เป็นนะอันนี้บอกตามตรงเลย นี่พอใส่เป็นก้านคาร์บอนมันก็เลยดู โคตรเท่ <laughs> โอเคนะ นี่ Seasia ครับ เดี๋ยวค่อยใส่เอ็นครับพอดียังใส่ไม่เป็นเดี๋ยวไปศึกษาหาข้อมูลกันโอเคเดี๋ยวเราจะประกอบตัวกับตัวคันดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ส่วนคันก็ ของออร่าอย่างที่บอกเป็นคันสไลด์ครับ ถอยออกมาหน่อยเป็นคันสไลด์ตัวนี้ก็ได้มา300กว่าบาทเช่นเดียวกัน นี่ เวทก็ แข็งๆอยู่นะ ไว้ตีเหยื่อปลอมครับ นี่อันนี้กัน เดี๋ยวค่อยดึงแล้วกัน ลอกถุงออกมาก่อน เดี๋ยวจะไปออกล่าครับเดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไป ล่าสัตว์ใหญ่กัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลประกอบการจะเป็นไง ตัวงานเป็นคาร์บอนสวยงามเลยครับนี่ คาร์บอนสวยงามครับออร่า ลูเล่ใช่ป่ะ ออร่าลูเล่ ตรงนี้หมุนดังแก๊ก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 อยู่นะ โดยคันสไลด์มันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราดึงกันตัวนี้อยู่ประมาณ6ฟุตนะ นี่ กันสไลด์ออกไปเลย รอกเบสนะมันจะต้องสไลด์ไว้ข้างบนเนาะอันนี้ผมใช้ไม่เป็นจริงๆนะ <laughs> ขอให้มีไว้ก่อนแหละเดี๋ยวคงใช้เป็นเองอะ นี่พอดึงออกมา ก็ถือว่ายาวใช้ได้เลยครับ นี่ เป็นไง ยาวอยู่นะ นี่ครับสุดแล้วส่วนตรงนี้มีเขียนอะไรบ้าง เดี๋ยว สไลด์ให้มันสั้นหน่อยเกะกะ นี่ ด้านนี้ครับ ก็จะเป็นลายเป็นเวทอะไรมา2 ถึง 10 กรัมตัวนี้ ส่วนลายตรงนี้ อันนี้อยู่ที่2 ถึง 8 ปอนด์ครับ อันนี้ความยาวมัน180เซนติเมตร นี่มีสัญลักษณ์ฟ้าผ่าอีกแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นรุ่นมันครับ ออร่าลูเล่ C608 ML Fishing Fan นี่ เนาะเป็นประมาณนี้ส่วนเดี๋ยวเราจะใส่รอกกัน ยิง ใส่รอกเดี๋ยว ใส่รอกกันแป๊บหนึ่ง หมุนก่อนหมุนก่อน เดี๋ยวจะได้เอาเอ็นมาใส่ ไอ้เขาจะไม่ใช้เอ็นไงใช่ไหมเขาจะใช้สาย PE กันใช่ป่ะตัวนี้นี่ นี่ อ้าวสรุปมันมือซ้ายมือขวาวะเนี่ย เฮ้ยผมใส่ผิดใช่ไหมอ๋อผมใส่ผิด <laughs> บอกแล้วว่ามือใหม่ ใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด นี่ มือใหม่จริงๆนะไม่เคยใช้ไง เดี๋ยวต้องไปหัดใช้อะ นี่มันต้องอย่างนี้ มันจะต้องมือขวาดิพอดีผมถนัดขวาไงแต่ส่วนใหญ่เขาบอกแนะนำว่าให้ใช้มือซ้ายกันนะ หลายคนมันใช้มือซ้ายกันก็คือเวลาเหวี่ยงเขาเหวี่ยงขวาไงพอเหวี่ยงขวาปุ๊บแล้วก็หมุนซ้ายเลยเหวี่ยงปุ๊บแล้วก็หมุนเลยแต่อันนี้ผมเหวี่ยงปุ๊บ ผมเหวี่ยงปุ๊บผมก็อาจจะต้องมาจับสลับแล้วค่อยอันนี้ กันแล้วแต่นะนี่ โดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะ สวยเลยแหละ แจ๋วเลยครับตัวนี้ สำหรับสายพกพาทีนี้ผมก็จะยัดไว้ใต้ มอเตอร์ไซค์ ยัดไว้ใต้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ ออกล่าได้อย่างสบายใจแล้วครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันจะเข้าออกที่นู่นที่นี่ได้อย่างสะดวกสบายใช่ไหมล่ะ เวลาเราจะไปหมายอ่ะ เราก็จะได้เลาะไปนู่นไปนี่ได้อย่างสบายครับนี่โดยขนาดมันก็จะมีแค่นี้เองนะ เล็กนิดเดียวครับ แล้วเราก็ใส่ตัวกัน เลื่อนให้มันก็จะ พกพาได้อย่าง สะดวกสบายแล้วครับ แค่นี้เอง ส่วนซองดีอยู่นะ ซองตัวนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าไอ้นี่มันใส่ไปในซองไม่ได้มันติดลอกนะ เราก็ต้องแยกออกจากกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนใครสนใจจะซื้อ มันเป็นลิงก์ของ Temu อ่ะเดี๋ยวผมหาลิงก์ของทาง Lazada Shopee ให้แล้วกันแล้วก็ Temu ด้วยแต่ Temu คุณจะต้องรอมันลดราคาก่อนนะ ถึงจะได้ราคาแบบที่ผมสั่งเนี่ย โดยรวมแล้วก็เนี่ยอยู่ประมาณ 1,000 บาทครับ ไม่แพงครับสวยเลยไปละ สวัสดี